ถือว่าลูกหลานมาแต่หนึ่งทีเดียว
เออ
และถือว่าพ่อนี่ก็บ่มีหยังฮับตอน มีเรา
ครับ
อืมมีเราขวดหนึงนี่แหละ
ครับครับ
อ่า
ฮักแพงเด้อพ่อเด้ออยู่ดีมีแฮงครับ
อ่าให้อยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืน
ครับ
ร่ำรวยเถื่อหน้ามาเยี่ยมยามถามข่าวอีกเห็น
โดย
อ่าสบายดี
สบายดี
ลูกหลานสละเวลามาแต่พุ่นบ่แม่นธรรมดาเส้นทางยาวไกลแต่ฮอดเที่ยง
อ่า โดยโดย เอาหนบ่โอ้ยบรีบรายโพด
<laughs> ฮะ เออเอาต่อเลย
ถ้าเจ้าได้พักผมไม่ได้พักนะ
เออเอาคงโดนๆมาเทื่อหนึงเดี๋ยวบ่แม่นสิยินตำคู่มือคู่มือบ่แม่นนะ
สุดยอดนี่แหละ
คนละ
ตอนนี้นะ
ใส่มักดาวก่อนแม่บีบครับ
อ่ะนะนะซิมมาเด้อเด้อเอา
บ่มีมักนาว
ตึบโอ้
เด้อ
บ่เท่าเย็นเล่าให้เพิ่นให้จักโบกหนึงนั่น
ตึบดี
เออเมาแล้ว
อืม
โอ้ฮ้อนอ่ะเนี่ย
เนี่ย
อืม
อ่านี่นี่นี่เจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับหลังจากที่พี่น้องก็ได้เบิ่งเส้นทางในการเดินทางของพวกเรานะครับมื้อนี้ครับผมก็ยังได้อยู่ที่เมืองนองนะครับแขวงสะหวันนะเขตคือเก่านะครับมื้อนี้ครับก็อย่างที่บอกครับก็เคยได้เบิ่งแต่ในคลิปไอ้อันแน่นะครับเพิ่นกินซอยจุอืมเพิ่นเป็นคนภาคกลางแต่ว่าเพิ่นก็กินอาหารอีสานบ้านเฮาเป็นอยู่เวลาเพิ่นไปเจอนั่นมื้อนี้ครับก็เลยสิจัดเมนูให้เพิ่นนะครับเมนูนี้บ่แม่นบ่าวเอกจัดเด้อ่าบ่าวตุกนะครับเป็นผู้จัดเตรียมวัตถุดิบให้นะครับบ่าวเอกก็สิซอยในการเป็นพ่อครัวจักหน่อยนะครับขั้นตอนนี้ครับก็สิพากันมาเอาหาแนวแนวมาพันก่อนโอ้ขาวตองกันบ่ได้ตุกว้ายคักบาดเนี่ยนี่ข้าวตองผักอีเลิศไปห่อจุนะครับพี่น้องครับรสชาติงัวทางนี้นี่ผมบอกเลยว่าเท่าที่ลองมานี่คือบ่บ่เฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอนครับเดี๋ยวผมเก็บผักก่อนอันนี้คืออยู่ตรงหน้าของพ่อเฒ่านะครับผู้ใดที่เคยติดตามเบิ่งก็อาจจะเคยเห็นนะครับอืมผมหาวัตถุดิบกันมีข้าวตองมีอีเลิศโอ้ยไปห่อคักนี่ครับนี่เลยของอร่อยส่วนมากกินซอยจุขันผักห่อถึงเนี่ยเอาแซ่บครับพี่น้องห่อได้หลายพันมีองค์ประกอบกับแก้มดีๆแซ่บเดี๋ยวสิลองเฮ็ดให้เบิ่งเอาสูตรบ่าวเอเลยนี่พี่น้องครับนี่คือวัตถุดิบของพวกเรานะครับนั่นก็คือหัวจี้นะครับใส่
ไป
ใส่อันไอ้ตุกคือว่าอันใส่เออบักพร้าวมามันแม่นบ่มีใครตรวจไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดี
ตุกวิธีลาวคือเก่า
ยินดีต้อนรับสู่เมืองนองนี่แหละมันสิคือของเจ้าบ่
นะครับ บ่
บ่คือแม่นบ่
มันต้องเขาลึกกว่านี้อัดเขาอันนี้มันเป็นหนังซื่อเนี่ยตอนอันนั้นมันสิเขาลึกๆเลย
อืม เอาเลิกๆเลยแม่นบ่
แม่นครับลึกๆลงไปอีกมันสิแม่น
หรือว่ามันเป็นงัวน้อยติบ่หรือว่าจั่งใด
ครับมันสิเป็นก้อนต่างหากเลย
อืม
บูเพียก็เต็มสูบอือหือเดี๋ยวเราต้องผัดจะไล่กัน
เอาเลยเอาแบบใดก็ได้
เครื่องใน จังไรอีกเนาะจังไรอีกเนาะ
นั่นแหละตัวเด่น
ค่อยเซะเอ็นยังค่อยเซะ
ตอนนี้ครับเป็นคนดัง
มีสบายนา
ดังไฟจากหน่อยก่อนเขาต้องทำการพัชไรก่อนนะครับในการก่อนที่เขาจะทำการเฮ็ดแก้วเขาก็ต้องอ๋อเพียซะก่อน
สูตรนิดนึง เพื่อเอาบุเลิกอีว่าอีว่าแม่นอยู่ตัวนี้แต่ต้องเลิกๆกูนี่ ตื้นเนาะมันติด
ดังไฟก่อนพี่น้องดังไฟแล้วก็สิเขาก็สิทำการต้มเพียขึ้นมานี่นะครับ
ล้างก่อน
เพี้ยนะเราต้องกินสุกนะ
เตรียมสุกครับ
เนื้อกินดิบ
ล้างก่อน
โอ้มีมะขามนี่ตัวนี้เนาะ
เอก็ก่อไฟแล้ว ออกเอทีมงานบ้านนา
เบาเอทีมงานบ้าบ้าแอ้
เอนี่หมายถึงอะไร
แอ้ก็หมายหมายถึงว่าทำงานเก่ง
ทำงานเก่ง
พวกนี้ทีมงานบ้าแอ้
เอแล้วเอแล้วใช่ไหม
เอ๊ะนะครับ
โอ
เดี๋ยว้
เอนี่แอ้มากๆเลยแอ้แอ้
เขากระสิต้มเพีย เดี๋ยวห้าหม้อกันครับ จะทำสูตร
นอกจากแอ้เก่งแล้ว ยังทำอาหารอร่อยด้วย
อันนี้เรากันหมูตัวไหนเรากันหนึ่งตัวไหน
อันเนี้ย
เออน้ำกันมันนั่นแหละ
มันก็ได้
ตกลงถูกต้องใช่ไหมเอเนี่ยยอดมะพร้าวนี่ถูกต้องไหม
เออ มันถูกแต่มันไม่ลึกครับมันมันมันติดมานิดเดียวนะครับ
มัน เออมัน
แต่
เขา
ต้องแบบ
แต่มันต้อง
เขา
เต็มๆมันนะ
เข้าไปข้างในเลย
เขาเขาเขาหั่นไม่ลึก
อืม
ถ้าลึกก็จะน่า
มัน
เออ
ได้อยู่
มันมันเอาเขาจะเอาติดหนังไหมเขาจะปาดลงไปอกจริงๆอ่ะอันนั้นใช่เลย
เออเออครับ
แซ่บจริงอันนั้นน่ะ
อ๋ออ๋อ
ต้องแค่เดียวมาพี่
ต้องแบบมีมันนะนะ
ครับ
กึบกึบเลยอ่ะ
โอ้ บ่ขาวพอมันนั่นนะ
อันนี้เดี๋ยวข้าวเดียวเบิด
อันนี้ดีเฮียใส่แต่ก็ต้มใส่เพียไปโหลดเนาะ
โอ้
จะได้มัน
ดีที่เอาใส่ได้ปะ
อยู่นี่บุมี อยู่นี่เขามีดีขวดขายปะ
อะไรครับมันยังเหลืออยู่ด้วยเนี่ย
ใส่มาใส่รถ
เฮ้ย
น้อยมั้ง
ยังไงมันก็คือ
อยู่นี่มีดีขวดขายปะตุก
เอาใส่
มีมีมีคือกันนะ
บอกบอกอันนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
ได้บ่
โอเคแล้วนี่มันเหี่ยนมันลงน้ำกันเนี่ย
อืม
ของดี
ไม่ขมไม่กิน
ดีงัวดีงัว
อันนี้ขี้เพี้ยโอ้ยอย่าไปอยู่ใกล้นะมันดีดสายตานะ
ดี ดีแท้มันดีแท้มันบ่คือดีปลอมดอกดีแท้มันขมอยู่แล้ว
อืมอันนี้ก็ผสมเลยนะครับเพียเนี่ย
อืมผสมใส่น้ำกันเลย
เอาผสมใส่น้ำเนาะ
ครับ
อ๋อ
ก็บ่ใส่ก็ได้อันนี้ก็โอเคแล้ว
บ่อันอันนี้บ่ใช่ครับ
อืม
อันนี้ได้เยอะแล้วนะ
ใส่เดี๋ยวมันเสียรสชาติ
อืมอืม
มันสิจาง
น้ำลายไหลเลยครับ
อืม
อ่ะพี่แขกชิมก่อนดิบๆเงี้ย <laughs> พี่แขกมักของดิบครับทุกคน
อือหือ เคยไปชิมของลุงเด่นนะโอ้สุดยอดจะได้
อืม สุดยอดป่ะ
เพี้ยมาแบบดีมาแบบ
เอาขี้มาใส่
อืม
สดๆชิมกันเป็นช้อน
อาหารดีๆเอาขี้มาใส่เห็นมั้ย เอา
อืม
เอาดิเอานี่ใส่ก่อน
เอาเอาไปต้มก่อน
นี่เจาะเจาะถุงมันใส่เลย
ดีดีมันมันหก
นั่น
หรือ เหมือนดีชอบดีครับ
ฮะ
ฮะ
ชอบดี
ดีไหน
อ๋อ ดี
ดีเมืองนองครับ ชอบกินดีครับ
อืม
อ่ะต้มจักหน่อย
ไว้เอ็กแล้วเนาะ
ไม่อยากจะตอบแทนเลยแต่ชอบกินดีไหมระวังนะ
แอกที่ใจเพื่อน เออ ถูกถูกใจเพื่อน
รอเวลาจักหน่อยครับพี่น้องครับ มาครับหลังจากที่ต้มเพียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ได้บักลิ้นไม้น้ำนะครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเอสิเป็นเชฟให้จักหน่อยเผาจักหน่อยพี่น้องครับเผาแล้วก็ลอกน้ำ นี่ เผามันทั้งแซ่บกินกับซอยจุซอยเป็นตัวน้อยๆห่อบัดเนี่ย เอาลองเบิ่ง ส่วนผักนะครับเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับนั่นก็คือมีผัก อ่าข้าวตองแหน่ผัก อีเลิศผักโหระพาผักแพรวนะครับ เอาไปห่อ
เดี๋ยวเข้าไปไหม
บ่เข้านะบ่เข้าลองเบิ่งเนาะแต่ปาดฟังยังบ่เข้า
เดี๋ยวจะไปขีดพกก่อน
ส่วนส่วนทางนี้ครับจะเป็นผักที่อ่าใช้ในการผสมแก้วนะครับ มาพี่น้องครับเดี๋ยวตอนนี้เขาก็กำลังเตรียมวัตถุดิบนั่นก็คืออันนี้ผักเตรียมผักแต่ว่าเบ้าอีที่มักใส่อันใบขี้หูดครับ ใบขี้หูดนี่น้อยกับมีผลเด้ กินมันนี่หอม ตัดข้าวได้ดีเลย ลุกขึ้น ขึ้นเลย
ไทยหนาอยู่วะ
ได้นะนะ
ไทย
ถ่ายนะพระเอกสิ
ไทยแตมือพอแล้ว
ไม่ได้ถ่ายแต่สาวๆถ่ายนะตัวเองบ้างสิเป็นยัง
เออ
อืม
อืม
คนไหมตัวแก้วน่ะ
หึ
คนเลย
เอ้า เจ้าบ่นั่นบ่
เตรียมให้เตรียมให้ซื้อคนเลย
อืม
นำเลย
ก็คือกันนั่นล่ะ
เอาเลยเอาเลย คนเลย
พริกข้าวคั่วใส่เท่านั้นแหละ
โอ้ข้าวคั่วมีอยู่บ่ข้าวคั่วนะ
น้ำปลาน้ำปลามีบ่ล่ะ
ข้าวคั่วบ่มีเฮาสิเฮ็ดจั่งใดมีฮอดผักกะแยงอันผมเอาฮอดผักกะแยงมานำเด้พี่เนี่ย
น้ำเปล่า
เก็บผักกะแยงมาด้วยครับ
แป้งนัวเนี่ย
มาลองดู
ลองดูลองดู
เผื่อมันเข้ากันครับ
เอาเลยกินเบิดกินเบิด
อืมหาผักสะระแหน่ก่อน
เออเอาเกลือป่ะนะเอาเกลือมันเอาเกลือมาแทนน้ำปลา
ข้าวคั่วนี่ดิสิบ่มีเนาะ
คั่วเอาไหมก็ได้มีข้าวสารน่ะ
อืม
คั่วข้าวเดียวตำข้าวเดียว
มีหรอก
อืม
อืม
อ่ะ นะ
เดี๋ยวลงมา
เดี๋ยวผมเตรียมสะระแหน่กัน ไม่ว่าหูนสะระแหน่ผักหอมรวม ใส่เข้าไป
อืม <laughs>
ข้าเดี๋ยวพาข้าไปเวียดไปถูกใจสาวเวียดทำไงเนี่ย
อยู่ต่อ <laughs> เขาลืมข้าวคั่ว <laughs> มิฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องประยุกต์ <laughs> เอา เรื่องลากคลิปเนาะ นี่ มิฉะนั้นแล้วเขาต้องประยุกต์กันจักหน่อยครับเอา ทรัพยากรที่มีอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนานะครับมาเฮ็ดประยุกต์เฮ็ดเอามันก็ข้าวคั่วคือกันนะครับ แต่ว่าเขาต้องได้เฮ็ดใหม่ซื่อ
จริงๆคือ ตอนเกิดเรากินกันได้แล้วไปเกิดที่คนป้าจะ แต่เมื่อไหร่
โอ้ผมบอกว่าหนูแม่น้องแกนตี ไปเล่น ครบทีมงาน ยังจะเหลือยังจะเหลือเหลือลาวยังไม่ทันมา
แก้วนี่ส่วนผสมมี มีดีวัวมีเอ่อขี้วัวอ่อนนะฮะเสร็จแล้วเราก็จะทำการปรุง นะครับ
นี่
เอออย่าหัน
เราเมืองนอกเนี่ยพ่อ
เบิ่งเด้อ
เราเมืองนอกเด้สิพ่อ
อืมเราน้อยบ่
เมืองนอกเด้ครับหั่นน่ะ
ขาวๆกันแหละ
ม่วนแล้ว
เออขาวนี่เราคอย
ดองอีหยังพ่อ
อืมอืมเอ้ยขักในห้องเลย
ดองกับอีหยัง
โอ้ต้องต้องให้คนกรุงเทพก่อนพ่อ
อืม อืมบ่คอยชิมก่อน
โอเค
เอ
อืม
โอเคเจ้า
้ย
ชิมก่อนเลย
ถิ่นก่อนเจ้าถิ่นก่อน
พ่อซิมพ่อกำลังเปรี้ยวปาก
เออชิมก่อนชิมก่อน
อือหือ
ตำข้าวคั่วแล้วแล้วก็สิปรุง
อยู่ใส่อะไรอันนี้นะฟาดอันนี้นะอยู่ใส่อะไร
พ่อเขาจะซิมก่อนเด้อ
อืมตาบงเลย
เอา
อ่ะเบิ่งพายก่อน
เอาเอาเอา
เจ้าทินเจ้าทานอ่ะให้อยู่ดีแม่เด้อ
อืมเอา
อันนี้แหละลูกหลานมาแต่พุ่นและมาแต่กรุงเทพมาแต่ประเทศไทยอยู่เลย
ตามสูตรเลย อืม
มาเยี่ยมยามถามข่าวให้อยู่ดีแม่งบ่ให้เจ็บเป็นนี่อื่นไปฮอดจอดถึง
อืม
อ่าให้กับเธอหน้าให้เพิ่นมาอีก
อืมกินก่อน โอ้โห เปรี้ยวปากคือกันเลยพ่อ
อ่า เออ
ครับ
อันนี้แหละแม่นว่า ฮีตของพระพินีลาวเด้อ
ครับ
ถือว่าลูกหลานมาเทื่อหนึงทีเดียว
เออ
และถือว่าพ่อนี่ก็ บ่มีหยังรับตอนมีเรา
ครับ
อืมมีเราขวดหนึงนี่แหละ
ครับครับครับ
อ่า
หาแพงเด้อพ่อเด้ออยู่ดีมีแฮงครับ
อ่าให้อยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืน
ครับ
ร่ำรวยเถื่อหน้ามาเยี่ยมยามถามข่าวอีกเห็น
โดย
อ่าอันนี้ไม่ถือว่าเดี๋ยวนี้แหละมัน
อืม
อ่าลาวไทยไทยลาวก็เป็นไอ้น้องกัน
ครับ
ฮักแพงกันสามัคคีกันไปมาหาชูได้กันสบาย
ครับ
โดย
เออบ่มีหยัง
นอนเฮือนพ่อได้บ่
ได้
ได้
ได้บ่มีหยัง
<laughs> พ่อกบสอกบกสเก่าให้เจ้าที่คือพ่อเด้อ
เออได้ได้ได้เออ พอก็ดีอกดีใจนำเด้อ
อยู่ดีไปเด้อพ่อเด้อ เด้
โดยพอ
นำลูกนำหลานที่ได้
อวันนี้มาใหม่เด้อเอา
สบายดีตัว
สละเวลา
เอา
เออสบายดี
สบายดี
ลูกหลานสละเวลามาแต่พุ่นบ่แม่นธรรมดาเส้นทางยาวไกลแต่ฮอดเที่ยงฮอดชวนพอพอก็ดีใจ
อ่า โดยโดย โดย โอ
ครับพ่อ
้
เออถึงว่าบ่มีหยังรับตอนก็จิตใจนี่ดีที่สุด
โดยโดยโดย
อืม ม่วนชื่น
หัว
โดย
เห็นลูกเห็นหลานมาแล้วโอ้ยดีใจนำ
ซื่น ครับ
ม่วนซืนหัวเซล
เออ
ขอบคุณครับพ่อครับ
อืมม่วนซืนหัวเซล
เออจ้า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 อ่ะ
อันนี้ อันนี้พ่อเฒ่าเด้อ
ครับ
อันนี้พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าน้องนี่แหละ
อ๋อครับ
อืมอ่
อ่าเพิ่นอยู่
น่า
า
พี่
รัก
ฮะ
อ่าอันนั้นนั้น
เพิ่นประจำอยู่พี่เด้อ
เอ้ยได้เลยสบายมาก
เออบาวผู้ไทยก่อนเอาบาวผู้ไทยก่อน
มาพูดไทยก่อนมาพูดไทยก่อน
เอ้ยเอาบาวผู้ไทย
เอ
จักหวายมาเดียวนี่คือหวาย
เอาอยู่ดีแมงเด้อ อืม
อ
เดี๋ยวอยากกินอยู่
บาวผู้ไทย
เจ้าเลย
นะครับ
เอออ่า
โอ้เดี๋ยว
ว้
อันนี้เงิน
ผม
า
ให้บ่าวผู้ไทยก่อน
ย่างเป็นอะพี่
อ่าโอ้ได้ได้
พี่บ่เป็นเออ
เพราะว่าบ่าวผู้ไทยนี่เพิ่นนั่นด้นๆมาเทื่อนึง
ได้ได้ มาเดี๋ยวน้องจะไปย่าง
โดนมาเธอหนึ่งหากมาวัง
อ่าด้นๆมาเทื่อนึงอันนี้
หากมาวังทิศก่อนนี่
บ่บ่บ่แม่นบ่แม่นปีนี้สองเทื่อบ่
ไอเนื้อซองเถือ
สองเทื่อเนาะ
น่าจะมั้งพอ
อืมแต่ว่าอยู่นี่นี่
เถือสาม
ปีนี้บ่ได้มาได้อยู่นี่เลย
สี่ ผมปีนี้บริมาเนาะ
มีแต่ผมมา
หากชุดนี้เลยเออ
โอ้โมมา
มีแต่ผมมา
นี่มาแม่นแม่น
มากับเขยลาว
โอ้ปีใหม่แล้วเฮ้ย
แม่นแม่นเจ้าบ่ได้มาฮักมาวันนี้อีก
หมอปีนี้ห่างกันวันที่สอง
<laughs> พอดีเจอกันวันที่สองธันวาเนาะครบหอบห้าสิบปี
เอา ขออนุญาตอยู่ดีมีแห้ง
จ้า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 อ่ะ
มานินมันยืน
อ่าโชคดีโชคดี
อันนี้เป็นน้ำชานะน้ำชาโอ้โหหอม
โอ้ย อืม
วันทูที่
แต่ว่าแต่น้ำชาอันนี้กินลายเมาเลย
เมาหนบ่ มวยบรีบรายบด
<laughs> ฮะ
ไป
เออ
อ้าว
เอ้ยคักคักคักหอม
โอ้คักคักคักแซ่บนะ
หอมไม่ดีนะ โอ้
เอ
ย
เอมาเอมา
มันน้ำลายแตกแล้วเนี่ย
ติดติดคนลิ้น
ครับ มามาลองมึง
ไปเอไปเอไปเออเอาหลายๆ
อ่า อ่าให้อัน
โอ้ พี่พ่อขึ้นดีหลายก็โมท่ะ
อ่า อ่าเธอให้
ครับ
เออ
มาวันนั้นผู้ไทยนี่อ้าวเอ้ยโดนแล้วบ่ได้มาเนี่ย
เพราะ จ้องเดียวไม่ได้ได้มันต้องคูดิ
เออสองสองสองหมดสองหมดสองหมด
สองเบิร์ดสองเบิร์ดเด้อพอเด้อ
หลังจากริมรถเข้าไปแล้ว บรรยายบ้างมั้ยนี่บรรยายมาเบิ่ง
ครับว่ะครับว่ะ
สอง
รสชาติเป็น
กินง่ายเลยครับ
กินง่ายปะ
กินง่ายกินง่าย
อีกสองจอก
กินง่าย
อ่า
เออเออเบิ้ลมาได้ครับต้องหมุนเวียนนะพ่อ
บอกเจ้าเราคอยก็ให้เขาอีก
โอ้
ของตั้งใจเจ้าเนี่ยก็ไปพุ่นเลย
โอเคโอเคโอเคเอา
เออเออเอาต่อเลย
ถ้าเจ้าได้พักผมไม่ได้พักนะ
เออเอา คงโดนโดนมาทีหนึ่งเดี๋ยวบ่แม่นสิยินคู่มือคู่มือบ่แม่นนะ
สุดยอดนี่แหละ
คนละสองจอกเด้อเอ้า
อืม เออโอ้ย
สามัคคีความสามัคคี
ตุ๊กตุ๊กไปเอามั่งอ่ะ
อืม
อืม
ฮะ
อ่ะตุกตุกอ่ะ
ตุกตุก
โอ้โห
ตุ๊กมากมาไป
ตุกต
เอุ
กลูกเขยลูกเขย
อเจ้าภาพก็ต้องกินคือกัน
ไอ้เวียนเทียนซะแล้วนี่
เขยฮักลูกเขยแพ้
นี่แหละอ่าแขกมายามต้องให้แขกกินก่อนเพิ่น
เออเจ้าภาพก็กินคือ
โอ้ตึบเราเด้อตึบเราเด้อ
มาเนาะ อ่าโอเค
ธรรมดาฮับฮับแขกก็ให้แขกกินก่อน
ขออนุญาตเด้ออ่ะ
เออ
อ่ะอยู่ดีมีแฮงเด้อให้คำให้
อืมเออเอา
เออ
มันร่ำรวย
ให้มัน
เฮ้ย
ใจเย็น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 
เออ
หัดไว้ซ้อมไว้จะเป็นเขยบ้านนี้ต้องซ้อมไว้ใจเย็นใจเย็นอ่ะ
เออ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 อ่ะ อันนี้บ้าผู้ไทยบ้าเออบ้าผู้ไทยเด้อนี่
สุดยอดลูกพี่
แล้วก็ เอาไปเอาไปเอาเอาสามเลย
บ้าผู้ไทย บ้าผู้ไทยสอง สองสามก็ได้
อืม
บ้าผู้ไทยเฮาบ่เป็นหยังดอกสบาย
เอาเอาสามเลย อันนี้ของคอแข็งครับ
รสชาติดีรสชาติดี
โอ้ย
ละเอ็ดแนวเลอบ่าวผู้ไทยละได้เม
เอ้ย
โอ้ย
เมา
เยอะ
มันเลอเด
แล้วแค่เจ้าเดียว
เป็นตะเละแมงมดตอมแซวแซวขันเอามาต้มสิโหชิ้นเคอ
โอ้โอ้
แล
เอ้อ
ว
อืม
เจอเข้าโคเข้าไม้พักแผ่ว
ก็ไม่พักแผ่ว
ก็บ่ได้เอามาเลยเฮา
เอาเอานะ
มาแซ่บโพดแล้วน้อง
ก็บ่รู้จักว่าพวกเจ้ามานี่
น้องงูน้องควาย
โง่น้องควาย ก็เคย
อ้าวเรียบร้อยแล้ว
กว่าจะกินได้แต่ละลีลาเขาเยอะเหลือเกินพวกเนี้ย หลอกเด็กก็หลอกเก่งลีลาก็เยอะ
อ่าหอนท้อง
มามามานะจะโอ้เต็ม
อ่า ให้เด้อ
โอ
เลยพ่อ
้สุดยอดเลย
อ่าให้อยู่ดีแม่งเอ
พ่อขอบใจเด้อพ่อเด้อ
อ เออเจ้าฮักกะมาเทื่อหนึ่งเทื่อเดียว
หักแรงเด้อ เออ
จูนี่มาแล้วสองเทื่อ
เธอเดียวเอาสามจอกยังได้เลยพ่อ
เอ่ออันนี้สามก็ได้สี่ก็ได้สี่ก็ได้
เออ
สี่
เออ
เอาคู่
ก็ได้สี่เออสี่ก็ได้
ทุกวันนี้ไม่มีคู่
เพราะว่าพวกเพิ่นเนี่ยมันกินหลายแล้ว
เออเอา
เมื่อก่อนนี่แต่ว่าเมื่อนี้จะมีแต่สองนี้
อืม
อืมอ่ะเติมอีกเนาะ
ฮะ
เติมเติมอีกบ่
อืม
เออพอแล้ว
พอ
เติมอีกเติมอีกเติมอีก
ให้ได้เอาเขาห้องทองก่อน
ญาติไม่ได้กินจุเนี่ยพ่อ
เอออ้า
เอาเขาห้องทองก่อนพอผมพอแล้วเด้อผมพอแล้วเด้อ
เออเอาเอา
วอ้าว
พอเด้
เอา
เอาผู้ผู้มาหลังเด้อให้ผู้มา
อพอเด้อ
เออ
หลังก่อน
พูดมาหลังอ่ะ
เอา
อ่าอ่า
ให้เขาห้องทองสิกินน้ำได้อยู่
หักแรงนะเบ้อขอบใจเด้อ
ถือว่าแม่ละแม่ละอ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จะไปไหวปะเนี่ย
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จะต้องถ้าไปไม่ไหวนอนเฮือนพ่อเด้อ
บ่อ้า
ตาม
เออเอา
วสบายสบาย
สบาย
เอาเอา
เที่ยงค่อยก็เฮ็ดแล้วอยู่หั่นน่ะ
เออเอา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 
จะได้ยามได้ไปกินอยู่พุ่นอีกนี่
เออเอา
เย็นสบายน่ะ อืม
เอ้ยเบิ้ล
คักๆๆๆบ่บ่ให้เพิ่นอีกนะ
พอแล้วเด้อพอผมพักก่อน
อืม
โอ้พ่อ
มาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วบ่
อีพ่อบ้าน
เอา
อีพ่อบ้านเอาจากเชียร์ไป
เอา
เอาอีจัดไป
อาจจะไปไอ้โอ้
อ่าอ่าโอ้
ย
ยเอาก็
ผมพักก่อนผมน่ะไอ้เอาไอ้ก่อน
เอาติดหนี้ต้องใช้ติดใจต้องเบิ้ล
อืมติดเออ
เอาเอาตัวมาตัวมาโอ้โห
งาน มา
เออเออ
พี่โดนไปสาวแล้วเนี่ยเอาตกสองเออเอา
อืม
อ่ากิน
ฮะ
ได้มาได้ครับได้มาได้
ซอยจุบ่เนี่ยซอยจุ
อ่าสุดยอดเลย
จะหู้นะ อ่ะเหลืออีกคำหนึ่งนะ
อ่าเอาโหระพาใส่
น่าจะเป็นการกินจุแบบ
อืมอืม
เต็ม steam
โหระพาใส่
อืม
ครั้งแรกๆในลาวเลยนะครับ
สะระแหน่ใส่
อ่ามามามา
กระเทียมใส่
ครั้งแรกเนาะ
อันนี้สูตรพี่เอกอ่าพี่แขกพี่เอก
ใส่ตามให้หน่อยลูกพี่สักหน่อยนะ
ตับตับ
มาต่ำมาขอสักตอนหนึ่งเด้อเอา
เอาจัดไป
ซอยเลย
เอาขอตอนหนึ่งเด้อเดี๋ยวว่าเด้อตอนโตๆเด้อ
นครนมกรุงเทพ
หนุ่มกรุงเทพเอาพาหนุ่มกรุงเทพมากิน
เอาเดี๋ยวเปิดซิงแล้วเปิดซิงแล้วอากี้พี่เอกสอยแล้ว
อืม อืม
อ่า
พี่เอกแล้ว
นี่นะ
ลงเริ่มแล้ว
เมาแล้วเนี่ย
เริ่มแล้วจ้าเริ่มแล้ว
พี่เอ พ่อมาเท่าเมาแล้วเนี่ย
บ่บ่ทันเมา
ผมเมาผมเมา
บ่เมาบ่
เราบ่เท่านี่แห้งเนาะ
เออตายแล้วแหงเลย
อ้าว
เมา
เรียกชื่อผิด
บ่เท่า
โอ้ยบ่มีอันนั้นมักนาวไหมบีบมักนาวก่อนใส่
โอ้อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวตอนนี้นะ
ใส่มักนาวก่อนไหมบีบครับ
อ่านะนะซิมมาเด้อเด้อเอา
บ่มีมักนาว
ตึบโอ้
เด้อ
บ่เท่าเย็นเล่าให้เพิ่นให้จักโบกหนึงนั่น
ตึบดี
เออเมาแล้ว
อืม
โอ้ฮ้อนอ่ะเนี่ย
เนี่ย
อืม
อ่านี่นี่นี่เจ้ากินตัวนี้รถ
อืม
กินตัวนี้เลยที่กินดิบ
โอ้จะไม่ไหวเนี่ย
ไปต่อได้บ่อยู่บ่มื้อนี้เนาะ
กิน กินดิบแล้วกินตัวนี้เลย
อันนี้น้ำชานะน้ำชา
อืม
น้ำซาอ่ะโอเค
เจ้าต้องเอาตัวนี้แก้
โอ้ยสิ
อืม
ฆ่าพยาธิเด้พยาธิอันนี้
อืม
อืม
ไม่รอด
<laughs> อะไร
ไปไม่ไหวแน่เลย
เรียบร้อย
ถ้าจอกนี่คืออาการออกนี่คือมึนนะตอนนี้เริ่มมึนเลยนะ พี่แขกต้องตามมาเด้อห้าจอกเด้อ
กินได้เท่าไหร่สี่สี่ใช่ไหม
เอ้า จอกที่จอกที่สี่แล้วถ้าห้าจอกนี้ไปแน่เลยตอนนี้คือหน้าชาลิ้นพันเรียกชื่อไม่ถูกแล้วเนี่ย
โอ้โห
ลิ้นเริ่มแข็งแล้วเนี่ยเอ้า
เริ่มมาแล้วฟิวเริ่มมาแล้ว
เนี่ยสูตรยังไงบ้านนาแต่เราเพิ่มเติมเข้าไปคือ ขี้มินฮะขี้มินใส่ไป
อ้าวสูตรขี้มินบ่นี่
สูตรขี้มินสูตรกระเทียมอ่า สูตรขี้มินสูตรกระเทียมเคยกินบ่เอส
อืม
บ่ได้กินดอกอันนี้นะเสร็จแล้วเราก็ตักขี้ขึ้นมาครับ <laughs> หย่อนใส่ ห่อนบ่เอ
ห่อเลยเอาเอาโหระพาเอาอย่างใส่ครับ
โหระพาใส่บ่
กระเทียมใส่หรือเปล่า
อืม กระเทียมใส่น้ำ
กระเทียมใส่แล้วเอาพักสุดพักลงไปเต็มๆเลย
อืม
อืม
อือหือ
อืม อืม แซ่บดีอ่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ
มันตัดขาวไงเดี๋ยวแต่ผู้มากกว่าวะ
อืม โอ้นี่นี่นี่
อืมกัดเลย
ถ้าถ้ามันเผ็ดอย่าเติมเยอะนะตัวนี้
อันนี้อะไร
ลิ้นไม้ลิ้นไม้
<laughs> ร้อนนะ
ลิ้นไม้เผากันปะ
อืม
อือหือ
ใช่ไหม
อ๋อ
มาไปเลยครับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย พอครัวที่อยู่ข้างหลังกล้องหรอก
อือหือ
เออเอาเอา
ผมบ่ชิมแล้วเพราะว่า
ใส่ใส่
กินไหม
ผมเผ็ดแล้ว
เดี๋ยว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 รอบ้าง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 เดี๋ยวเดี๋ย
อืม
<coughs> เดี๋ยวนะ
วเดี๋ยวท่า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 
ต้องอย่างนี้
อ๋อ
เท่าเท่ากัน
นะ
เอาน้ำซาน้ำซา
ลูกพี่ลูกพี่เอาเท่าไหร่นะ
ฮะ
ลูกพี่เจ้าเจ้ากินกี่จอกแล้ว
นี่สองจอก
สอง
สอง
สองแล้วสาม
เอา
สามสามสามจองนี้
สามสามจอกนี้
ต้องสี่จอกสี่จอกให้ทันกันกัน
จอกหนึ่งหู
อืม
ก่อนเด้อ
สันจงลองจอกสองหูสันจริงลิงจอกสามเห็นกับแมงวีจอกสี่จอกห้าเห็นปลานึกว่าเมียจอกหกฝนตกนึกว่าแดกจอกเจ็ดจอกแปดเห็นแดดนึกว่าฝน
นั่น
จอกเก้าตาลายพิกลจอกสิบกกวนเห็นคนนึกว่าควาย
เอ๋ ไม่รอด ยังยังเลยอีกจอกหนึ่งเลยจอกหนึ่ง
ไปเลยลุย
อ๋อพอ
สุดยอด
อย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ล
เดี๋ยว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 เอาเอาเท่ากันก่อนเท่ากัน
เอ้ไปไปเที่ยวหน่อยโอ้โห ใจเย็นใจเย็นอ๋อคุณ
อ่ะตุ้มมาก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 
ไป
อืม
เอาตรงมาตรงมา
ตุ้มมากมาอ่ะเทตุ้มมากเดี๋ยว
พาน้องมาเดินวันนี้ได้
ลูกลูกพี่ยินลิ้นพี่เป็นคนลิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วคนละคนละทีเอา
เออ
พี่แขกก็กินจูแล้วมามาคนละทีมามาเออ
เดี๋ยว ปกติบ่เคยคนบ่มักกินกระเทียมนี่นี่
ให้เท่าเท่ากัน
โอ้
สิลองเบิ่งโอเคฮะ
โอ้
ลูกพี่ลูกพี่
อืม
โอ้ยเย็นๆหลาย
ร้อนร้อนมากเลยตอนนี้
ไปแล้วจะไปใช้อันนี้อะไร
เฮ้ยเดี๋ยว มีมีบ่อปลาอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ ลง
โดด
ลงได้ลงได้
ถ้าเมาปั๊บกระโดดลงบ่อปลาเลยเอาปลามากินตอนแรงเลย
เอาหั่นหั่นใส่ตับนิดนึง
ได้เลยได้เลย อ่าโอเค
อ๋อหั่นงี้นะ
อืม
นี่
เนื้อหนังยังไม่หั่นเดี๋ยวผมหั่นให้ก็ได้เอาตอนเล็กๆค่อยเคี้ยวอร่อย
กระเทียมใส่แล้วเนาะ โอเค ใส่ยังไงอีประมาณนี้บ่
นี่เลยเอาเนี่ยปุ่มใส่เลยปุ่มใส่เลย
เดี๋ยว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 กินสูตรพี่นี่ใส่
อ่าโอเคโอเค
นั่น
ใส่ขี้มินน้ำเนี่ยเอ้า
เอา
ได้ลูกพี่
ขี้มิน
อ่า
อ่า
ใส่ขี้มินน้ำ
อืม
โอเคเอาในสูตรมาเตะนครพนมได้
อ้าว
สกลนครใช่เหรอ
อันนี้สูตรสกลนครนะนี่นะ
อ่าโอเค
เกี๊ยวสูตรอุดร
สูตรสกลนครผสมนครปฐมเอ่ออุดรธานีแล้วก็
อุด
แล้วก็
เมืองหนอง
แล้วเขามาทนตัวเขาไม่เป็น
อ่าโอเคพี่น้อง
อ่ามาตุ๊กมั่งมาตุ๊กมั่งอ่ะ
อ้าม
ตุ๊กไปจีดาวนะน้องตุ๊กของเราน่ารักมากต้อนรับดีมาก
อืม
ยังไง ยำยำมันต้องเคี้ยวเคี้ยวอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ย
อย่าอย่า
โอ้ย
อุ้ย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 เส้นมันเริ่มเลย
อืมอืม
ยืมไปจำนำหน่อยกำลังขาดค่าน้ำมันเลยเนี่ย
สุดยอด
เดี๋ยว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 
เออนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อืมนี่คือ
อันนี้แก้ที่ไหน
หืม
หก
เกี๊ยวที่สาม
สอง
บวกสาม
อืม
พี่พูดยังไม่ชัดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
นี่ครับ
สามโบกสามโบก
พี่แขกเบาเอต้องเท่ากันบอ
เอา
เดี๋ยวต้องได้ไปคลิปก่อนละ
เดี๋ยวมวยบีบายบนมวยบีบายบน
ภาษาอย่าง
ภาษาบ้านนี่อีก
ลิ้นพันแล้วเนี่ย
ยังยังพอแล้ว
อ่า
โดนแล้วไม่ได้กินอีกนะ
เออ
โดนแล้วได้ที่บ่ได้กิน
ขออนุญาตเด้อ
เออเจ้าเจ้า
ก็ยังกระแซบคือเก่าอยู่ ฮู้
เดี๋ยวดูขวดนะ ไม่รอดเนี่ยถ้าหมดขวดเนี่ยต้องมีคนไปคนหนึ่งแหละ
โอ้
ไม่คนก็สองคนแหละ
อือหือ
สุดยอดมากเลยโอ้
บรินไหมสุดยอดเลย
ขอบคุณหลายๆ
ครับ
เออเอาเบาเอบ้างตามเบาเอบ้าง
อ่าขอบคุณหลายๆครับ มาอีก
บอกเออเอชิมแล้วบอกเอน่ะ
ยังไปยัง
ยัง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 
<coughs> มามา
ยังยังพี่แขกพี่แขกจัดหน่อย
ยัง อืม
พี่ใหญ่เป็นผู้ต้อนรับ
จัดหน่อยเอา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 
อ่า
บริการน้องหน่อยเอ
อืม
อ
อืม ห่อมาห่อผักมา
เคยเซนะน้อง
อัน อันนี้เคยเซราน้อง
อืมเคยเซละนอง
เจ้าของสูตร
ใส่ขี้มินด้วย
เดี๋ยวจะพา
ซาซาซิมิเขาเรียกว่าซาซิมิอีสานเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปกิน ปลาขยอง
เนี่ยเนี่ย
หยอก
อันนี้เขาเรียกว่าซูชิอีสานดูนะ
เอาเอามามามา
ซูชิ
อ่าอ่า
นี่
เอา
ตับ
โอ้
สูตรมั่ว
โอ้ยมันคือห่อน้อยเท่าไหร่ขมิ้นน้ำ
อืม
เอาตัวใหญ่ๆเนี่ย ใบมัน
เฮ้ยไม่ต้องบีหั่นไปเลย
พอเท้าเบาเลยเด้อ
มาแค่นี้แหละ
บางคนไทยมาชุดนี้แบบกิน
มาชิมเบอร์
โอ้จัด
อาหารแปลกๆอีกเนาะ
โดยเอามายังมาอย่างงี้มามายังเนี่ย
พอเท้าเอาอะไรมาวะเนี่ย อายังเนี่ยพอเท้า
เอาเลยมา
โอ
นี่มังลาว้
ยอะไรเนี่ย
บีบใส่นี่
โอ้มักหน้ามันบอกว่า
ซอยๆ แล้วก็ทับๆก่อน
โดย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 
บ่บีบใส่ลูกพี่มันสิตัดกันบ่บีบใส่
แล้วบีบบีบบีบแล้วก็ชี้
อ่า
บ่บีบใส่
ชมๆนี่
บอกเขาจะกินเอง
โอ้ย
เอา
สูตรเพาะ
เออเอา
กินได้
อืม
เออ
บีบบีบบอกบอกขั้นกันได้บีบ
เข้าตาม
อาหารขึ้นกับผู้มักครับเอาจัดไปเลยเอ๊ะ
เอาพ่อจับไปเลยจับไปเลย
กินแบบสบายสบาย
พี่แขกพี่แขก
ฮะ
เอาเดี๋ยวไม่เท่ากันเอาจอกที่สามมาเอาครึ่งจอกพอ
อืม
เออค่าเสือค่าเสือ
โอ้ได้ได้ได้เดี๋ยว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 ผักมาผักมาผักมา
ลุงแขกนี่ก็ ไม่ลดละเนี่ยลุงแขกก็ติดลมแล้วเนี่ย
ติดลมแล้วเนี่ย แต่พ่อเขาบอกว่าให้ใส่มะนาวด้วยโอเค
มะนาวบีบแผะ
ลองใส่มาดูขมิ้น
อ๋อสูตรของพ่อนะ
นะดูดูดู
อ่าลองดู
ขมิ้น
ลองเบิ่งลองเบิ่งเอา
กระเทียมกระเทียมสักครึ่งหนึ่งกระเทียมสักหน่อยหนึ่ง
อือหือตึบแล้วทีนี้
แล้วก็หั่นตับเข้าไปนิดนึง
อืม
โอ้นี่มันตับอ่อนนี่หว่าตับปลายตับ
ตับ
กับตับตับตับ
ตับตรง
ปลายตับมันเอ้า
ผมไม่กล้าพูดอะไรผมลิ้นลิ้นพันแล้วเนี่ย
ขมนะผมใส่ขมไปด้วยนะ
โดนโดนไปสี่จอกลิ้นพันจริงเนี่ย
นะ ใส่ขมไปด้วยเสร็จแล้ว
เอาพ่อเท่ามาลูกหลานสิลินให้พ่อเท่าน่ะ
พอพอลิ้นพอลิ้น
บ่บ่บ่ค่อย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 
ลิ้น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 
อ่าตามสูตรพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าบอกว่า
มา
เอาจังไรบอก
ใส่ขมเสร็จแล้วก็มะนาวหน่อยโอ้โหมะนาวดูดีดูดี
บ่ บ่แล้วให้ให้ผู้ไทยกินคอยบ่กินดิบเด้
บอแมนอันนี้แม่เอานี้แม่
อู
เออเอา
้
เออ
ตัวไหนกิน
ครับพ่อเท่าไปกินดิบ
เอา
มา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 
บ่บ่บ่ไทยบ่บ่ผู้ไทย
ขี้เพี้ยผสมขม
บ่บ่ เออเออ
เริ่มห้วนไปนานแล้วได้ป่ะเนี่ย
อืมเพื่อนมาก
อีกจอกหนึ่งค้างไว้
อืม
เฮ้ยยัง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 
ไอ้เท่าเท่ากันไอ้พอเท่าก่อนนะเจ้าดีกว่า
ไปพวกเรากินก่อนนะ
สดชื่น
อ่า
เข้ากันเข้ากัน
เอาเอาตัวนี้ก่อนปั๊บ
เอาให้พวกนี้ก่อนพอ
เข้ากันเข้ากัน
เออเอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวนี้ก่อนสี่จอกเท่ากันก่อน
เอา
เอ้
เอ
ของเจ้ากินตัวนั้น
อ
ย
บ่ได้ได้คันบ่กินตัวนี้บ่ได้เพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยมันอยู่นำกันนี่
จะทันกันเดี๋ยวไม่ทันกัน
ชุดมันนี่
เริ่มเสียงดังไปนานแล้ว
ไอ้เป็นไอ้น้องกันนี่ตัวนี้กับตัวนี้นะ
มามานั่งครับ
อืมเอา
ไอ้น้องกัน
นั่งพี่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลานสิซอยเตรียมไว้ให้
จัดไป
ไอ้ไอ้ไอ้
ไม่รอดหรอกค่ะดูนะ
เสือพักแพ้วแนวพักโบเป็นเมเป็นโพ สืบเผ่าพันธุ์เป็นพี่น้องอยู่โฮมบาน
ไม่รอดไม่รอด ผมยังมึนอยู่เนี่ย
สืบลูกหลานกันไปเด้อเอา
เอาเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามปั๊บ
เอา
ว่าครับครับครับ
มา
วู้
ตึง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 
โอ้ยจะได้
เอาแล้วบ้านนะ
ตึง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 
เอาแล้ว
ไปแล้ว
ตึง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาเอเบาเอยังเบาเอเบาเอให้เบาเอบ้าง
เออคักแล้ว
เอาเลยยัง พี่เนี่ยมาอีกดิ
โอ้ยผมสี่แล้วให้ทันก่อนดิ
ผมห้าแล้วมั้งเนี่ย
สี่สี่
เอาเหรอ
สี่สี่
สี่สี่นี่
ห้ากับสี่
ตุ๊กเขาไม่โกหกหรอก
พี่ตู้เข้าไหน
นี่
ตุ๊ตุ๊สอง
ตัวนี้เนี่ย
สาม
สามสามเอสองเอ
สามสามสาม
ผมสอง
สอง
เอห้ากับสอง
เอาเอาให้เอา
ผมสอง
บ่ได้บ่ได้เอ
เอาเอให้เอก่อน
ไอ
ได้เอ
ให้เอก่อนให้เอก่อน
ไอเอไอเอต้องเบิ้ล
อ่า
เออ
เบิ้ล
เอเบิ้ล
โอ้
ยาวๆเลย
เอเบิ้ล
ยอย่าอย่าอย่าเอาเอาพวกเดียวกันพวกเดียวกัน
เอาบอกเดี๋ยวเอาให้เอก่อนให้เอก่อนเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
เฮ้ย
ลิ้นดิ
จัดไปจัดไปลิ้นลิ้นลิ้น
ลิ้นดิเออ ใครเป็นใครจะรู้จัก
โอ้สนุกแล้วป่ะนะรู้แล้ว
อยากกินลิ้นเอาอยากม้วนลิ้นเอง
อืม
มาแต่เช้านี่ได้ไข่เฮิงเติบได้พวกเจ้าอยู่นี่เนาะ
เดี๋ยวได้นอนนี่แหละดูจากอาการแล้วมึนมากนะ
มึงละ
ได้เดี๋ยวผมจะไปแปลกลับแปลปีสักสองสาม
ดูแล้ว ดูแล้วไม่รอดเนี่ย
เออก็นอนอยู่นี่นะ
มานอนตัดคลิปที่นี่แหละ
เพียงระมาดพัดผ่านลมหนาว
โอ้ยไปนอนอยู่พุ่นนะ เห็นบ่
กินเศร้า
ไปมัดอยู่พุ่นไปมัดอยู่พุ่น
คืนจากหลับไหล
ไม่ใช่ว่าเราร้องเนี่ยร้องให้เราร้องเอา
พี่ชายทางกอก
ไปมัดอยู่เทียงไหมเฉลิมฉลอง
อ่ะ
จุด
เทียงไหม
เอาจะยังจะไม่รับให้มันจบเพลงก่อนค่อยจะรับ
เกียง น้องสาวรับมีดกรีดยางเอาเอาโอ้ยเอาไปเลยเดี๋ยวร้องให้ฟัง
ร้องให้จบเพลงก่อนค่อยจะรับเอา เอาเหรอ
เราชาวสวนยางเราต้องไปตัดยาง
มา
เออ
จักรยานพัดผ่านลมหนาว พอ
ม่วน
กินซะโอ้ยร้องไม่ได้แล้วลิ้นพัน
ตัวนี้บอกกินเลยตัวนี้เลย
ม่วนหลายม่วนหลาย
แน่ไปก่อนเด้อ ทักแพงเด้อ
อ่ะไปแล้วไปร้องเพลงให้ตรงนี้
อ้าว
นักร้องนักร้องนักร้องมาแม่
จอกเจ็ดจอกแปดเห็นแดดนึกว่าฝน
นักร้องไปแล้ว
ยกแล้วเนี่ย
จอกเก้าตาลายพิกลจอกสิบดวงบนเห็น
วกวนเห็นคนนึกว่าควาย
เจอจอก
เออ
จอกหนึ่งหูสันจ้องลองจอกสองหูสันจิงลิงจอกสร้างเห็นนุกแมงวีจอกสี่จอกหาเห็นปลานึกว่าเมียจอกหกฝนตกนึกว่าแดดจอกเจ็ดจอกแปดเห็นแดดนึกว่าฝน
เจอจอกสอง แต่ดำ แต่ดำ จอกแปดเห็นแดดนึกว่าฝนเห็นเก้าตาลายพิกล
จอกเก้าตาลายพี่จนจอกสิบวกวนเห็นเอ๋นึกว่าคุย
ขอบคุณ
เออ
พอแล้วไปเด้อไปเด้อพอแล้ว
หลายๆ
โอ้ตอนยังไม่มีอันนี้ปกติอันนี้ได้อันนี้เข้าไปม้วนไปนาได้บาทเนี่ย
เด้อ
สุดยอดแล้วพ่อเฒ่า
อืม
พ่อเฒ่ามา อ่าเสริมสร้างความสุขให้
มา
นี่เอส
กินข้าว
เอสสูตรอุดรสูตรอุดร
เอาปั้นข้าวใส่ชิ้นเนี่ย
เอออุดรเนาะ
เออที่ให้บ้านนามาเอสเป็นสูตรอุดรให้กินมื้อนี้แซ่บอุดรธานี
สูตรอุดรธานี หนังน่ะหนังอันคันผู้มักยังหยิบใส่ครับผมสิแยกเนื้อออกจากห่างต่างหาก
เออ นี่แหละ
จากหนองคายไปอุดรธานีจากหนอง
โอ้โหพี่แน่ สุดยอดสุดยอด
เต็มคาราเบล
ฮีไปที่หมอลำโพง
ซื้อกับพี่แน่นี่จะจะหน้าแดงนะแน่พี่
มักหลายอ้ายเตือนตา
แดงครับ
หน้าแดงนะเนี่ย
มหาโอ้ยเราลิ้นพันแล้ว
ทั้งแดงทั้งดำเลยครับ
หน้าแดงเลยอ่ะ
กินไปเรื่อยอ่ะ
เจ้าบ่ได้เอากระเพเนาะ
ฮะ
นี่หมดแล้ว
โอ้ได้แล้ว
โอเคไทยจะบันนะจะได้
เด้อเอาเด้อพี่น้องเด้อกินเด้อกินน้ำกันเด้อ
ไทยพี่เนี่ยนะ
เลย
เอาข้าเคียงนี่แหละมันคัก มันคือ
อือหือ
ยังไง แจ๋วเลยนะโอ้โหมีหวายด้วยนี่พี่เนี่ยพี่เนี่ยชิมหวายพี่เนี่ยชิมหวาย
ไปเลยพี่เอาไว้นี่นี่นี่ตั้งใจเด้อตั้งใจไปตัดให้เลยเด้อ
ชิมหวายหวายนี่เป็นหวายแบบ
ไว้สดๆไว้ปลูกเองไว้
ปลูกเองธรรมชาติหวายสดๆ
อืม
ธรรมชาติ
เป็นหวายเมืองนองหวายที่ขึ้นอยู่ตามภูเขาที่มีอากาศเย็น
อือหือ
ต้องดื่มมันนี้ก่อน
อร่อยมาก
แล้วต้องต้องเผานะ
ครับ
ถ้าไปต้มหรือว่าไปอะไรมันมันจะไม่อร่อยมันเผาเผานี่มันจะออกหวานหวาน
ไม่แซ่บเนาะ
ต้องดื่มกินมันออกก่อน
ครับ
ไว้นี่มันไล่แบบกิน
สุดยอด
วันนี้กลืนมัน
อ่ากับข้าวก็ได้กินแกงก็ได้
หวายกินกับเขาก็ได้พอว่าน่ะ
ก็กินกับเหล้าก็ได้
เออกินกับเหล้าก็ได้แกมได้แต่พอเนาะ
ก็ได้ แม่น เพราะว่าไว้ตัวนี้มันไว้เขาปลูกโดยเฉพาะ
โอเค โดยโดย
บ่แม่นว่าไผ่อะไรไว้ธรรมชาติบ่แม่นอันนี้ไว้เขาปลูก
โดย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 
บ่ได้เนื้อขาเนาะ
ปลูกเอง
โดย
ปลูกเองได้
เนื้อเนื้อแบบ
ปลูกเองเลยกินได้หมด
โดย โดยพอโดย
ไม่สร้างนี่เนาะ
ครับ
ไอ้บริษัท
เอาแต่เอาแต่เอวข้าวอันบ่
เออ
ได้ด้าน
ว่าหมกว่าหมกพร้าวก็แล้วแต่หมกพร้าวแหละ
อ๋อคือเนื้อซุปเถอะ
เออนี่ละคือ
เขาเผาดิ
ล้วนๆกึ่งกึ่ง กึ่มกึ่มโอเค
นี่เราเรายืนกินอย่างกันอย่างนี้แหละสนุกดี
อันนี้อันนี้สุกหรือว่าดิบอะครับเนี่ย
ดิบนี่แหละครับแต่มันโดนแก๊สนะครับ
อ๋อ
แก๊สที่ลนหนังนะครับพี่แน่ครับ
อ๋อก็เลยแบบ
บ่เขาไม่ได้ใส่แก๊ส
สุกสุกแล้ว
เขาใส่เฟืองบ่
เฟืองเฟือง
เนี่ยสุก
เดี๋ยวเฟียงเฟียงอบมันโดน
เบื้อง
เฟืองอบเลย
โดนความ
หนัง
สุก
ร้อนข้างนอก
กรึบๆนี้แซ่บเลยนะ
สุกแล้วเนี่ยมีเดียมเลยนะ
ขอสักคำเด้อหิวแล้วเนี่ย
อย่างนี้ถือว่ามีเดียมแล้วเนี่ย
อร่อย
ดีดีแท้มันดีแท้มันเลยได้อร่อย
ดี ดีแท้
นี่ของแท้อันนี้มันไม่ของปลอม
มันก็เลยขม
ใช่
อืม
ดี
อันนี้ของแท้เลยจัดให้ทีมงาน
ถ้าเป็นดีขวดมันอีกอีกอีกแบบนึงแต่ว่าอันนี้มันเฮ็ดได้กับแซ่บขันเป็นดีแท้
อืม
ผู้ใดเฮ็ดกับแซ่บดีแท้
อร่อยอร่อยครับเนี่ยอร่อยไม่อร่อยก็จะหมดแล้วเนี่ย ตับไปหมดแล้วมั้ง
<laughs> เหลืออยู่ครับ
เออยังอยู่ยังอยู่ยังหลายอยู่เอาเดี๋ยวไอไปคิดเป็นนะ อ่ะโอเคนี่แหละก็คืออ่า
โอเค